สวัสดีครับ ชื่อ Tarm นะครับ ปรินทร์ อินทนันท์อ่าจบการศึกษาจากมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ครับ และตอนนี้เนี่ยมาศึกษาภาษาอังกฤษอยู่ที่ Cairns ครับ สถาบันการศึกษา เอส พี ซี SPC Cairns เนี่ย มันจะมีเกือบทุกอย่างเลยครับ มีคน local people มีน้องหมา ถ้าเกิดว่าใครชอบหมาเนี่ยที่นี่ most recommended นะครับ แล้วก็อากาศจะเหมือนที่ไทยเลย แค่อาจจะร้อนกว่าในบางเวลา แล้วข้อที่ดีคือที่เนี่ยมันไม่ได้อยู่ใกล้พวกสถานบันเทิงหรือว่าอะไรพวกนั้น น่าจะเป็นสาวๆโมเลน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  ชอบที่สุดเกี่ยวกับที่นี่เหรอครับ ที่แคนมันเป็นที่ที่มันไม่ได้อยู่ใกล้เมืองอ่ะ มันไม่มีที่ไปก็คือเพื่อนๆทุกคนตอนเลิกเรียน ก็จะต้องมาสุมกันสักที่หนึ่งในห้องเรียนทำการบ้านด้วยกัน หรือว่าเดินไปทะเลด้วยกัน เพราะที่นี่มันจะรู้สึกว่าเรา relate กับเพื่อนมากกว่าอยู่ในเมือง ฮัลโหล อย่างที่เห็นว่าที่นี่ก็จะมี local people มาแล้วก็คือว่าคนที่เนี่ยจะทุกคนก็จะยินดีที่จะคุยกับเรา ถึงแม้ว่าบางคนไม่อยากคุยกับเขาก็ตามแต่เขาก็จะคุยกับเราอยู่ดี นั่นแหละ แต่ว่าที่นี่ก็ประทับใจทุกอย่างเลยนะ เพื่อนครอบครัวของคนแถวๆนี้น้องหมา ห้องเรียน คุณครู มื้อเย็นนะเป็นดินเนอร์กินกับคนคน local people ที่นี่ ดีแหละ เพราะว่าเราสามารถไปจอยโต๊ะกับเขา แล้วก็ฝึกภาษาได้ แล้วก็ถ้าเกิดว่าลูกค้าเดินมาจริงๆอ่ะตรงนี้จะมีแพะ เอาไว้ล่อลวงลูกค้าให้มากินข้าวแล้วก็มาเล่นกับแพะ